ไอโอเค <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้ยมื้อนี้ <laughs> ไปได้อาหารทะเลมาค่ะกะบ่มีอย่างไรหรอกค่ะมื้อนี้ก็คือว่าอยากขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เป็นกำลังใจให้นับเนาะค่ะนะนับก็เลยอัน มากินฉลองหาหาร้อย sub พี่น้อง คิดไปหาหาพัน sub <laughs> หาพัน sub ทิปหาพัน sub ทิปหาอันหาร้อย sub จริงหาพัน sub คลิปเนาะค่ะเนาะก็เลยไปได้กุ้งมาพี่น้องกุ้งไส้ใหญ่ตัวบักใหญ่พี่น้องไส้ใหญ่ตัวบักใหญ่แล้วค่ะ แล้วก็ได้ปู ได้ปูมาพี่น้อง มันยากนะมันคนของเจ้าของเพื่อนบ่กินอาหารทะเลนี่แหละค่ะ ก็เลย ที่จริงนับก็อยู่บ่ไกลบ่ไกลดอกค่ะนะเกลือกระโปงก็เลยไม่ได้ไปหอยค่ะหอย หอยนับกินสุกแล้วค่ะหอยนับกินสุกกับซีดีบ่ค่อยงามปานใดได้มาค่ะย่างละโลครึ่งโลค่ะ <laughs> มากินกันค่ะ เอาอันใดก่อนอ่ะกินหอยก่อน <laughs> อันมันเอาออกบ่ได้เนาะค่ะ มันสดอยู่มันเหนียวบักพริกค่ะ สีพริกเห็นบ่ค่ะ คือเก่าแล้วค่ะเนี่ย ใกล้ๆค่ะบ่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 เผ็ดบ่เปรี้ยวบ่เค็มกับบ่แม่นนับเนาะค่ะเนาะอืมน้อง ตอนจิ้มกับว่ามันอันนั้นอยู่พอมากินอีหลีพี่น้องเอ้ยเผ็ดคัก เผ็ดเค็มคัก เผ็ดเค็มจะนับกว่าแซ่บเพื่อเก่าเหรอพี่น้องแต่ว่าเผ็ดคักอีหลีกินสองคำทั้งเผ็ดแล้วเฮ้ยลูกซ้ายก็ได้เนาะมานั่งเบิ่งหน้ากัน <laughs> หัวกวน <laughs> มื้อนี้ฝนตกค่ะ ก็เลยได้นั่งกินอยู่ในบ้าน ลูกซ้ายกับมานั่งแนมกันอยู่เนี่ยค่ะ เอาเบิ่งถึงลูกซ้ายถึง <laughs> ลูกหนีลูกหนีหยอกเขา <laughs> มานั่งเบิ่งกัน
You hungry now?
เนี่ยสิบนิ้วเลยค่ะ นี่ค่ะเอามากวนกันนั่นสิเหรอค่ะ ก็นับที่บ่อยากนั่งกินอยู่ในบ้าน ขันพากันอยู่ทั้งพ่อทั้งลูกกับสิมากวนนับสิมาหยอกนับอือแลบลิ้นปิ้นตากันอยู่ที่ละ <laughs> สิพากันมากอมากวนอยู่นี่บ่มีสมาธิโอ้ยพี่เบิ่งค่ะพริกค่ะเบิ่งเบิ่งน้ำสิจิ้มพริกค่ะแซ่บๆพี่น้องอืมแซ่บหลายตัวยังไงพี่น้องอืม สดๆนับไปตลาดร้านโพมาค่ะมื้อน่ะ นับบอกว่าฉันสิไปตลาดเด้อ เราบอกว่าเราบ่ว่างบ่ว่างก็สร้างสิไปผู้เดียว <laughs> เราก็ยังมาตัวอีกอยู่ว่าฝนตกจังซั่นจังซี่เราบ่ค่อยให้ไปไหนคนเดียวค่ะเรื่องของเรื่อง นี่ค่ะนี่ค่ะ พริกพริก <laughs> ข่วยบักพริก <laughs> ลูกซ้ายนางพอนอนเบิง <laughs> อืมสมนั่งจอบกันที่บ่แม่นยัง ปูพี่น้องปู ไส้ปานกลางค่ะ รส <coughs> อืมขอโทษหลายๆ ไส้ปานกลางค่ะ โลสี่ร้อยอันนี้นับซื้อมาร์คเครื่องโลนะคะได้สามตัว ไส้ปานกลางขันใหญ่ไส้ใหญ่กับหาร้อยหาร้อยหาสิบเนาะค่ะเนาะ ใหญ่ลายกับป้าแซ่บดอกเนาะค่ะเนาะเอามันคือละ ยาพากับมานั่งไก่ ส่งใส่ตาเลยอย่ามาโทษกันเด้อ โอ้ยนับปะแกะว่าเป็นหรอกค่ะนับปะแกะตามภาษานับที่นับกินทั่วนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่ๆพริกเผ็ดๆ โอ้ยเนาะคนบ่มีสมาธิ อย่ามาหยอก เป็นตาหน่ายนี่แหละค่ะก็สิบ่อยากนั่งอยู่ในบ้าน สื่อก่อกวนสมาธิ ไม่ได้สนใจเด้ว่าเขาสิเฮ็ดหยัง หยอกแต่พื้นแต่พื้น หานิ้วหานิ้ว บ่แม่นละสิบนิ้วแล้วบัดนี้นะอะ นับกับขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ เขาก็สิสู่ไปพร้อมๆกันเนาะช่วงนี้นับกับขอโทษขออภัยหลายๆช่วงนี้นับมากินฉลองหาร้อยซับกับเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่ว่านับมาครึ่งทางแล้วเนาะค่ะนับกับเฉลิมฉลองแต่ ช่วงนี้นับมีปัญหาอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆนับมีปัญหาที่ว่าหลังจากนี้ นับสิบ่ค่อยได้อันนี้คลิปอาจจะเป็นคลิปเก่าๆที่นับลงนับมีมีปัญหาเรื่อง ส่วนตัวอยู่แล้วก็ อ่ายังบ่ได้อยากว่าอย่างไรเพราะว่ามันยังบ่ทันได้ชัดเจนมันยังบ่ทันได้ชัวร์เนาะค่ะเนาะแล้วหลังจากนี้ก็ สิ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 บอกอยู่หรอกค่ะ ว่าอีหยังเป็นจังไดให้มันเคลียร์ให้มันชัดเจนก่อนเนาะค่ะเนาะนับก็เลยบ่ค่อยมีกำลังแรงใจปานใดช่วงนี้แต่ว่าจังใดก็บ่ ถิ่มเพื่อนๆถิ่ม พี่ถิ่มน้องแหละค่ะ จังไดนับกะกลับไปได้นับก็กลับไปมื้อละ ไปยามมื้อละหาบ้านสิบบ้านด้วยค่ะ อืมฮะเพิ่น น้องฮอย นับกินสุกนับก็ลวกสุกค่ะนับได้กินแบบนี้เลย โอ้ยนายคน เขาก็อัดคลิปอยู่แล้ววันนี้คือมานั่งอัดคลิปเขาต่ออีกเด้อืม นี่ค่ะ ไม่ได้แมวแซ่บๆค่ะมันสดเนาะค่ะเนาะ ตลาดร้านโพนี่แหละใกล้ที่สุดที่นับไป มันนี่ไปบ่มีคน คลายล็อกแล้วปลดล็อกแล้วว่าคนก็ยังพันไม่มีหรอกค่ะ พอนั่งอัดคลิปอยู่ท้องพี่ลูกนั่งอัดคลิปอยู่ท้องพี่แล้วก็ให้กันเบิ้งได้ป่ะที่ไหน <laughs> โอ้ยเนาะเอาแล้วแต่สิเฮ็ดไปก็เฮ็ดอหย่างก็เฮ็ดไปโลด ช่วงนี้มันหนาฝนเนาะค่ะเนาะ มันไม่ได้เพิ่งจะสี่โมงแลงนึงเนี่ยค่ะแต่ว่ามันมืดแล้วมันหนาฝนฝนมันตกค่ะมันมืดแล้วนับก็เลยออกไปนั่งข้างนอกบ่ได้ นับก็เลยนั่ง อยู่ข้างใน นี่ค่ะ คุยพี่ อืม โอ้ย คุยลายกับเพจแสบลิ้น นับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ให้กำลังแรงใจนับเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณแล้วก็อาหารทะเลชุดนี้เป็นการขอบคุณ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังแรงใจนับมา หาร้อยคนหาร้อยซับเนาะค่ะเนาะนับขอบคุณหลายๆสั้นๆน่ะคลิปนี้ ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะเนาะ นายพ่อกับลูกมานั่งกวนมานั่งหัวนั่งหยอกนั่งท้ายลูกนั่งอย่างเขาอยู่นี่นับบ่มีสมาธิค่ะ <laughs> คันสั่นกับซ้ำนี่แล้วค่ะเนาะ สวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ อืม